ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงระบายอารมณ์ พูดตรงๆเลย ยิ่งเล่นยิ่งไม่รู้จะพูดอะไร ชีวิตอยู่กับความคาดหวังหน้าเวที แม่งอารมณ์ดีละสิช่วงนี้มึง in love กันน่ะ เพิ่งไปเที่ยวเชียงใหม่กันมาไง แม่ง กูอุตส่าห์ถามเพื่อน วันนี้มีอะไรให้กูด่ามันไหม แม่งตอบมาได้ ช่วงนี้เขาน่ารักมากเลยไม่มีอะไรให้ด่า แล้วกูจะไปยังไง มึงก็รู้ว่ากูด่าได้แต่กับมัน แล้วมึงมาออกดอกเข้าข้างมันอย่างนี้แล้วอะ มึงใช่สิมึง in love กันนี่แหม เอ้ยชีวิตกูมันไม่เคยไปเที่ยวเชียงใหม่กับเขา
ยี่หวา
เขานั่งเครื่องไอ้ควายที่พากูนั่งจะรถตอกแตก
ขวาน
อะไร
ไอ้ขวาน
อะไร กูหาเสียงมึงก็เรียกเบาจังเลย
วันนี้ด่ากูไม่ได้ก็ไปด่าผัวตัวเองนู่น มีอะไรก็ระบายออกมา
ได้เดี๋ยวกูจัดให้
กูไม่ใช่ผัวมึง บ้าปะเนี่ย
ใครก็รู้ทั้งนั้นแหละ
ใครรู้ที่ไหน ไม่จริงแม่ ฉันไม่ใช่ผัวขวัญใจ
มึงอะแหละ
มันมันเป็นมุก
ใครๆเขาก็รู้มันเป็นมุกแม่เขาว่าฉันเป็นผัวขวัญใจจริงไหมอะ
ไอ้ที่มึงพูดน่ะมุก แต่ที่แม่เขาบอกน่ะจริง
อายอายโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้เขินเขิน
เอากูกูกลับไปเลยได้ไหมอะ
มึงไม่ต้องมาพูดหรอก
ทำไม
แม่ง กูก็พอกูแหละรักเขาไงเตาะมาเป็นปีๆแล้วยังไม่สนใจกูอีก วันเกิดกูอุตส่าห์เสียสละเวลาตุ้งให้ตั้งห้าพัน
อ้าว
แม่งเอ้ยเนื้อไม่ได้อังหนังไม่ได้แตะ
มึงอย่ามันลวนลามอย่าคิด
เมื่อไหร่มึงจะยอมกูสักที
ถ้าเกิดมึงเลิกกับผัวคนปัจจุบันมึงอะกูกูยอมอะ
กูมีที่ไหน
มีดิ
กูไม่มีผัวปัจจุบันกูมีไปเรื่อยๆ
โหผมไม่อยากจะพูดแม่ขวัญใจเนี่ย คิดดูวันนั้น นั่งอยู่หลังโรงลิเกแม่ขวัญเขาก็จ่ายเออแม่แม่แม่ใหม่เขาก็จ่ายตังค่าตัวเขาก็จ่ายเอาขวัญใจ
ทำไม
อ่ะน้องโน่นอ่ะอันนี้ของขวัญใจนะอ้าวผัวขวัญใจมารับตังค์แม่งมากันทั้งโรงลิเก ปีพาดยังยืนต่อแถว
ก็แล้วไงอ่ะผัวเราชาวคณะ ฮะ กูก็ไม่ได้บอกกูกูไม่เคยเจาะจงใครเป็นผัวกูกูกู
มึงมีผัวมากี่คนแล้วเนี่ย
ทำไมเกือบร้อยแล้ว
เกือบเออถ้าเกิดเกือบร้อยมึงเอาให้ได้ร้อยนะ
ทำไม
เวลาไปไหนเขาจะเรียกโถขวัญอีร้อย
ไอ้เติ้ล
ร้อยผัว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มึงอะนะอีตัวใหญ่สายสว่าง
เนี่ยมึงเห็นนี่ไหมเนี่ยเนี่ย
ไง
เนี่ยเนี่ยพอมึงคลอดลูกมาเนี่ยมึงดูเนี่ยเนี่ย
ทำไม
อะไรอ่ะ
ว่างเปล่า
โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้เติ้ล
นี่
โอ้ไอ้เลว
มึงว่ากูโล่งโจ้งขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห ยังไปขยายความอีก
ไอ้ชิบหาย
อะไรอะกูไม่ได้พูดกูพูดที่ไหนอะ
เดี๋ยว
ถ้าเดินถ้าขนาดนั้นเดินไม่ไปหน้าแล้ว
ทำไม
แม่งลมพัดถอยหลังหมด
เออ
มึงระวัง
เมื่อวาน เมื่อเมื่อ
ชีวิตมึงจะจมอยู่กับลงน้ำนี่แหละ
เมื่อวานนี้ฝนตกนะ
เป็นไง
รถไม่มีที่จอด
เออ
ไม่อยากให้รถเปียกฝน
ทำไง
ขวัญใจทำงี้นั่งงี้
อีบ้า
แหมนี่ถ้ารถติดลมมึงไม่ต้องเอาไปวิทน้ำออกเลยเหรอ
เฮ้ย
พอแล้ว
ชีวิตมึงอะเถียงได้กับกูกับแม่ไหมอะแหละ
ทำไมอ่ะ
มึงเถียงกับใครได้ แต่กูพับผ้าก่อน อนาถหนอ ชีวิตกูอะ
มึงมองอะไรเนี่ย มองอะไร
อะไร
เปล่า
มึงนี่จะเรื่องตึงจังอย่างนี้ไอ้ต้น
ทะลึ่งที่ไหนก็ดูแกพับผ้าไง
แม่งเอ้ย
โอ้โห
รีวิวชีวิตหลังคลอด ชีวิตกูตอนเนี้ยก็เหมือนกระตูดของกูนั่นแหละ ทำไมรู้ไหม
ทำไม
มันแตกไง
มึงนี่
แตกไปหมดโถขวัญเอ้ย
เรื่องจากไรไว้ใจมึงจริงๆ
เหมือน เมื่อก่อน
รีวิวเรื่องตูดแตก
ไม่ธรรมดาผู้หญิงเวลาตัวใหญ่เนื้อมันขยายมันก็ต้องแตกเป็นธรรมดา เมื่อก่อนขวัญใจอันนี้ยอมรับเลยครับขวัญใจเป็นคนหน้าอกใหญ่ครับ
เออ
พอมีลูกเท่านั้นแหละ เริ่มยานแล้วครับ
ไอเวน
ทุกวันนี้นั่งแต่งหน้าไปเวลาให้นมลูกพาดตวัดไปข้างหลัง
เฮ้ย
ใครจะยาวขนาดนั้น มึงมึงว่าแต่กูไม่ว่าท่านแม่มั้งนะ นางนมเต่งเหมือนกูเลย ไม่ต้องมายุ่งกับกูไอชาติกบไม่ต้องมายุ่งกับกู
ไปสักทีอีสันขวัญ แม่งมายืนโชว์ล่องอยู่
เตะถุงปุ๋ย
กูเห็นแล้วกูหิวมะม่วงล่องอก
โอ้
อกล่อง
โอ้นั่นแหละ
มะม่วงที่ใหญ่ม่วงล่องอก
นึกถึงตูดหลานที่บ้าน
เหมือนเลยเหรอ
เหมือนมาก
มองอะไรมึงสายหน้าอะไรแก ฮะ
ดู
ชีวิตมึงมันไม่
นะ
เนี่ย
เคยเห็นนมเด็กนี่
เนี่ยเมื่อกี้กูเห็นเลย
อะไร
ระหว่างที่เราเล่นกันอยู่ตะโจอยู่
อะไรตะกบ
เห็นเนี่ย
เออ
มองอยู่เห็น
ก็มองเขาเล่นแสดงบทบาทอยู่
มึงมองนมกูใช่ไหมแก
เป็นไงไป
อย่าหวังว่ากูจะฟักนมให้มึง มึงฟันไปเถอะ เก็บหัวกะลาครอบหัวของมึงไว้เมียคนเดียวเถอะ อีแก่กับอีแก่ คุณพี่ คุณพี่คะ ชาตินี้น้อยหนาบุญน้อยนักไม่มีโอกาสได้ดูแลคุณพี่ขอให้คุณพี่ happy happy นะคะ
วันนี้เราต้องแยกทางกัน
ค่ะ
พี่ขอก็อวยพรให้เจ้า
ว่า
โชคดีโชคดีโชคดี
อ่ะ
แหม
โธ่
นั่งเครื่องนานไงเอวเลยเคล็ด
อืม เอ๊ะเครื่องบินเขามีหลุมอากาศเยอะเลย
จำไว้นะมึงที่เพื่อนทรยศ พอมึงอารมณ์ดีเข้าข้างกันมึงก็เข้าข้างมัน พอมึงมีอะไรในใจมึงก็มาฟ้องกู วันนี้มึงรักกันไปเถอะ คอยดูเถอะพวกมึงพวกมึงนะ
โอ้โหแม่งชี้ทีห้านิ้วเลย
ที่เองข้าไม่ว่า ที่ข้าเองจะไหว ไปแล้ว
แม่งกระเป๋ายังห่วง
ไป
ไอหัวล้าน
ไปซะอีลูกคนกลาง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา